ค่ะเราจะมารีวิวผักของเรากันนะคะ ผักของเรามี นี่หนอนเรากินแล้วแล้วก็จะเสียใจนะคะ ถ้าอาบเนี่ย
อันนี้ผักอะไรคะ What's that?
ฉันต้องรดน้ำต้นไม้ฉันต้องทำอะไรทุกอย่าง
อันนี้ผักอะไรคะ
แพรของเราค่ะ
อันนี้ผักอะไรเอ่ย
ไม่รู้ค่ะ
ผักบุ้งค่ะ Morning Glory
อื ม
ใครปลูกคะ
แบบนี้ค่ะ
What's that? อันนี้นะคะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศภาษาอังกฤษว่าอะไร
อ่ะไม่รู้ค่ะ
Tomato
tomato
และอันนี้อะไร
อืม
สวยไหม
ดอกไม้
อ่า Mexican basil เอาไว้แกงเห็ด
เบสกันบาซิลเอาไว้แกงเห็ด
วันนี้เราจะทำอะไรแล้วจะผัดผักบุ้งทานกันนะคะสำหรับข้าวเย็นนะลูกเนาะ
เราก็มาถ่ายรูปกันอีกนะคะ
Yeah, we gonna uh, make uh, for our, our dinner is.